28 กรกฎาคมเวียนบรรจบ ขอน้อมนบพระภูมินทร์ปิ่นสยาม พระบารมีแผ่ปกทั่วเขตคาม ยามภัยลามจงนิราศปราดไปสิ้น ทักครองไทยด้วยธรรมนำความสุข ขจัดทุกข์เหล่าพระศกทั่วทุกถิ่น พระเมตตาดั่งสายชลาสิน หลั่งไหลรินสุขสรานด้วยน้ำพระทัย เทิดพระเกียรติจักรีวงศ์องค์กษัตริย์ เกษมสวัสดิ์เจริญนิรัติใส ประชาราษฎร์น้อมถวายพระพรชัย ร่วมเทิดไท้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอุรุพงษ์คุณเจริญทรัพย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ครูและนักเรียน โรงเรียนวัดมหรรณพาราม ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี